รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามมาตรา สองแปดหนึ่ง สองแปดสาม กำหนดให้รัฐจะต้องให้ความเป็นอิสระแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหลักแห่งการปกครองตนเอง ตามเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่น และส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำบริการสาธารณะ และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจแก้ปัญหาในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นย่อมมีอำนาจหน้าที่โดยทั่วไปในการดูแลและจัดทำบริการสาธารณสุขเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งสอดคล้องกับบทบัญญัติที่ผ่านมา เช่น พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นอกจากนี้พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยังกำหนดอำนาจและหน้าที่ในการจัดระบบบริการสาธารณะ กำหนดการถ่ายโอนภารกิจของรัฐ และกำหนดขอบเขตความรับผิดชอบในการให้บริการสาธารณะของรัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เกิดความชัดเจน ฉะนั้นการกำหนดให้การส่งเสริมการจัดบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหนึ่งในวาระของจังหวัดของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายเดชรัตน์ สิมสิริ จึงสอดคล้องต้องกันทั้งกฎหมายหลักและกฎหมายรอง รวมทั้งบริบทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภารกิจในการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อไปสู่เป้าหมาย อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีกินดี อยู่รอดปลอดภัย สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดยะลา มีอำนาจหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุน ให้คำปรึกษา และประสานการจัดทำบริการสาธารณะที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกทั้งมีหน้าที่ในการอำนวยการ ประสานการปฏิบัติและงานสนับสนุนอันเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้เตรียมและดำเนินการเพื่อสนับสนุนวาระจังหวัดดังกล่าว ดังนี้ การดำเนินงานในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด เพื่อส่งเสริมการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนวาระจังหวัดทั้งการเตรียมคนเตรียมงานดังนี้ หนึ่ง การสร้างค่านิยมในการทำงาน รวดเร็วโปร่งใสด้วยใจถูกต้อง เพื่อเป็นพี่เลี้ยงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดี สอง การลดขั้นตอนการทำงานทั้งเรื่องคน เรื่องงบประมาณ เรื่องระเบียบกฎหมาย หนังสือสั่งการ เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด สาม การแก้ไขปัญหา คำปรึกษา อำนวยความเป็นธรรมอย่างถูกต้อง เป็นธรรมและรวดเร็ว สี่ ได้แต่งตั้งคณะตรวจติดตามงานด้านการเงินและบัญชีจำนวนสองคณะทำการตรวจติดตามสองครั้งต่อปี ห้า ได้แต่งตั้งคณะทำงานตรวจติดตามผลการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสี่คณะเพื่อประเมินด้านการบริหารจัดการด้านการบริหารงานบุคคลและกิจการสภาด้านการเงินและการคลังและด้านการบริการสาธารณะ หก การตรวจติดตามและให้คำปรึกษาโดยให้ท้องถิ่นอำเภอแต่ละแห่งติดตามอย่างใกล้ชิดทุกเดือน เจ็ด การติดตามโดยการตรวจสอบจากรายงานเช่นการจัดทำแผนพัฒนาการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการ แปด แต่งตั้งคณะทำงานตรวจติดตามงานนโยบาย เก้า การกำหนดแผนงานเพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนวาระจังหวัดในการจัดทำบริการสาธารณะ ด้านการจัดประชุม นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหกครั้งปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหกครั้งผู้อำนวยการกองคลังหัวหน้าส่วนการคลังหกครั้งผู้อำนวยการกองช่างหัวหน้าส่วนโยธาหกครั้ง ด้านการกำหนดการฝึกอบรม การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายวินัยผู้บริหารสมาชิกข้าราชการพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งรุ่นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน การอบรมพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่นสองรุ่นจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนการอบรมพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งรุ่นจำนวนสามร้อยคน การอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งรุ่นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคน สิบ จัดทำโครงการท้องถิ่นยะลาก้าวหน้าประชาเป็นสุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้อนุมัติโครงการและได้แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบดำเนินการแล้ววัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ตอบสนองความต้องการของประชาชน ขณะนี้ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานจำนวนสามคณะเพื่อกำหนดตัวชี้วัดภารกิจการบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทำการตรวจประเมินการบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเสนอให้คณะกรรมการตัดสินการบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาซึ่งคณะทำงานได้ประชุมกำหนดตัวชี้วัดภารกิจไปแล้วจำนวนหนึ่งครั้งและจะกำหนดตัวชี้วัดภารกิจแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันหนึ่ง การขับเคลื่อนวาระจังหวัดที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรับผิดชอบร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หกสิบสี่ แห่งจะจัดประชุมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อรับฟังนโยบายการขับเคลื่อนวาระจังหวัดจากผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาโดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าพันห หนึ่งร้อยสามสิบ คน ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก